เกินเอ้ยไม่อันมันพี่น้องน้องน้องเปิดไมค์พี่น้องเปิดไมค์คุยกับพี่ได้ปะคือห้าหมื่นพี่ไม่คิดไม่ฝันคือแบบมันมันเยอะเกินไปโอนคืนได้ไหมอะไรเพชรเนี่ยเกินแบบอยู่ดีเข้ามาน้องดีน้องบอกให้เข้าเกมมาเติมเพชรให้มาห้าหมื่นงงว่าเดี๋ยวปักเฮ้ยพี่ฟ้ารอแป๊บเอาดีตัวยา น้องไม่ไม่น้องแปลเพชรน้องแปลเพชรตั้งแต่ไหน เกินนะห้าหมื่นเลยนะไอ้นารับไม่ได้ คือคือแบบน้องอยู่ดีน้องบอกให้เข้าเข้าเกมมาอย่าอึ้งนะน้องบอกอย่าอึ้งนะไอ้ ห้าหมื่นกูนึกว่ากูอยู่แคลนเมกา ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีเพชรติดไอดีหลักหมื่นไม่ปกติมันมีแค่หมื่นนิดๆไงแต่นี่คือห้าหมื่นไม่เอ้ไม่คืออันนี้คืออันนี้น้องเติมแบบยูดีไหมพี่หรอหรือว่ายังไงอ่ะหรือว่าติดต่อกับทาง Garena จี เอ็ม อาโตเฮียเกินแบบ ยู ไอ ดี น้องเติมแบบ ยู ไอ ดี ใช่อันนี้น้องเติมเองให้พี่เลยหรอตัว เฮียเกินโอ้โหเฮ้ยน้องน้องเงินน้องเติมเองให้พี่เลยโอ้โหเกิน เฮียคือแบบ ตกใจมากโหเกินขอบคุณครับน้องเอาสิบสี่เติมเกมให้ผมไอ้เหี้ย what the fuck ไอ้สัตว์โหยยังไม่รู้จะตอบแทนน้องยังไงเลยว่ะทุกคนผมก็ไม่ได้เห็นแก่เพชรอะไรนะแต่เพชรมันโอนคืนไม่ได้นอกจากโอนเงินคืน แต่งานเงินไม่พอหรอกถ้าเกิดเพชรขนาดนี้อะ เกินไม่เอาหูน้องเขาเป็นนักแข่งนะแต่ว่าน้องเขาบอกว่าเขาเลิกเป็นนักแข่งแล้วไอ้เชี่ยสุดจัดประหลัดบอกเชี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะว่าแบบว่าน้องเขาบอกให้ผมทักเข้ามาในเกมเนี่ยผมจะขึ้นให้ดูปิ้ง แอบงงกันดิอย่างกระเสกเดี๋ยวตัดต่อแปะเอานะครับเฮีย เกินไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีแบบเพชรติดไอดีหลักหมื่นขนาดนี้โอ้พระเจ้า holy shit คือแบบใช่แวะโฆษณาแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเว็บ In Game นะครับ เป็นเว็บสุ่มเพชร Free Fire นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนล็อกอิน ผมจะล็อกอินผ่าน Facebook ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากเราล็อกอินแล้วเราคลิกที่ระบบเติมเงินแล้วครับ ผมจะแจ้งโอนผ่าน True Money Wallet แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนเข้าไปสัก ห้าสิบ Wallet นั่นเองนะครับผมพอเราคลิกไปแล้วนะครับ เราก็เช็คชื่อนะครับว่าชื่อเนี่ยมันตรงไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเลขอ้างอิงนะครับนำเลขอ้างอิงที่อยู่บนสลิปนะครับมามากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค หลังจากเรากรอกเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันการเติมเงินนะครับ แล้วก็รอ หนึ่งถึงสอง นาที อ่าไวมากเลยนะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลนั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมสุ่มของแรก ไอ ดี Free Fire หลายๆคนก็ต้องการใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไปเลยลิโก้ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอเฮ้ยขออะไรขออะไรของได้แลละกันเนาะไอที่ Free Fire เลยก็ชอบเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกินหนึ่งพันห้าสิบสองเพชรหรอจริงปะเนี่ยเกินผมจะสุ่มต่อนะครับตอนนี้เหลือสี่สิบบาทผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับห้าสิบไปอย่างรวดเร็วไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอเฮ้ยมาทงอะเอาไม่ได้โอ้โหได้รางวัลอีหยังวะไว้ลองกันใหม่ขอเราเองละกันเผื่อจะมีดวงมีลาภเฮ้ยมันหายไปอีกแล้วทุกคนเฮ้ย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 อีห่าอีกหนึ่งพันห้าสิบสองเพชรจริงปะเนี่ยเกินเราไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอตอนนี้เริ่มเหลือยี่สิบเครดิตนะครับต่อไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอไปกันต่อเลย มามามาไปเฮ้ยเอาสาระปักธงปักธงโอ้โหไม่ไม่ stop ปักธงอ่ะปักธงไม่หยุดอ่ะขออีกสิบบาทละกันมาเถอะมาเถอะขอปักธงได้ไหมขอปักธงได้ไหมปักธงโอ้ไม่ได้รางวัลปุ่มสีแดงเดี๋ยวเราก็มาถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับเราก็มาแลกที่แลกของรางวัลนั่นเองนะครับผมโอเคครับแล้วก็มาดูที่ของรางวัลนะครับก็ได้บัตร Garena สามร้อยมาสองใบนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาเติมโชว์เดี๋ยวผมจะคัดลอก ยู ไอ ดี ผมนี่คือ ไอ ดี ตัวหลักของผมเลยนะครับผมเราจะเติมผ่านบัตร Garena นะครับเพราะว่าเว็บให้เรามาเป็นบัตร Garena เราก็เลือกตรงนี้นะครับแล้วเราก็ก๊อปอันนี้นะครับก๊อปเลขนะครับสองร้อย TrueMoney นั่นเองนะครับผมเราก็มาใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วทีนี้เราก็มาต่อยบัตรเลยนะเพราะว่าเราได้มาสองบัตรใช่ไหมทุกคนโอเคเพชรเข้าเรามาดูกันเพชรเข้าเรียบร้อยครับเพชรเข้า สองพัน กว่าเพชรโอเคครับถ้าเกิดใครอยากสนใจอยากลองไปสุ่มนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับที่เว็บ In Game เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม คือแบบใช่หรอใช้ได้แล้วหรอ
งอนงอนงอน
ฮะถือว่าอะไรนะคือเอาเอาคือน้องคือน้องเติมไปทั้งหมดเท่าไหร่นี่ อะไรอ่ะอุ้ยน้องเติมพี่หมื่นสี่ เฮ้ยน้องเอาเงินที่ไหนมาเติมเราผมขึ้นรถก่อนเดี๋ยวผมเติมเฮ้ยเกินน้องไม่ต้องก็ได้น้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง เกินเดี๋ยวจ้าว่าพวกเราไม่ไม่ได้เห็นแก่เงินไม่ได้เห็นแก่เพชรแต่ว่าเพชรมันโอนคืนไม่ได้เลยทุกคน เกินผมให้ด้วยใจโอ้เกินเขาแบบโอ้โหพี่อยากจะกอดจอคอมสักหนึ่งป้าบกอดหนึ่งทีก่อน กอดน้องไม่ได้กอดจอคอมเอาละกัน เฮียขอบคุณครับโอ้โหอยากจะถวายบังคมกลาเทศโอ้โห คือแบบคือแบบซองพี่มันเบลสี่อยู่นะเพชรมันมีอยู่ห้าหมื่นอ่ะ แหมมันสั่งยังไงเนี่ยซองเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ลองลองก่อนว่าเพชรทิพย์หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ลองก่อนนะว่าเพชรทิพย์หรือเปล่านะน้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนนะว่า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 มันเป็นเพชรทิพย์หรือเปล่า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่ดูนะตอนนี้ขาด ตอนนี้ขาดอีกสามหมื่นเอ้ยเดี๋ยวพี่แคปรูปไปก่อนเดี๋ยวแคปไม่ทันไปนะ เดี๋ยวพี่แคปรูปไปก่อนนี่ตึงเกินยังไม่ได้อัพนี่จะแคปรูปไปก่อนพี่ว่าเดี๋ยวพี่ยังพี่มีตั้งห้าหมื่นไอ้สัตว์ไม่คิดไม่ฝันไอ้เหี้ย save รูปไปก่อนไอ้เหี้ยไปเป็นประวัติศาสตร์ที่เขียนมันขึ้นมาใหม่ สัตว์น้องเติมเพชรให้ห้าหมื่นยัดเข้เหี้ย จากทาง Free Fire ยังไม่เคยได้ ไอ้เหี้ยกูได้จากน้องเขา เดี๋ยวผมขอทำการสั่งซื้อนี่ก่อนนะครับซื้อเติมดูก่อนนะครับว่ามันจะเท่าไหร่นะดูดิผมจะเอาวันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองก่อนว่าเป็นเพชรทิพย์หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่าจะผมจะซื้อทีละห้าร้อยนะเพราะมันจะลดเพราะมันจะลดทีละร้อยมันจะประหยัดที่สุดแล้วที่ผมคำนวณมาเรียบร้อยนะครับ เราจะต้องใช้ทักแค่สามพันเพชรก่อนนะครับให้เหลือห้าหมื่นสองพันนะครับผมให้เหลือห้าหมื่นสองพันเนาะโอเคไปเลยเยอะกันยาวๆ โอ้ทุกคนไม่ใช่เพชรทิพย์ไม่ใช่เพชรทิพย์ผมลองสุ่มแล้วไม่ใช่เพชรทิพย์ไอ้ที่เพชรจริงเพชรจริงรีบอัพก่อนรีบรีบลองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดึงเพชรคืนหยอกหยอก เฮ้ย เวลสี่เวลห้าแล้วทุกคนดูเวลหกอีกสี่ร้อยจัดไปทุกคนเดี๋ยวใช้อีกสองพันเพชรดูว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะทุกคนไปเล่นๆซักเกอร์ละกัน สุ่มแบบประหยัดไอ้นั่นนี่มันหัวหมอ ผมว่าน้องเขาน่าจะแบบทำบริษัทเกี่ยวกับทาง Free Fire แน่เลยว่ะ คือน้องเขามีเพชรติดไอดีเป็นแสนนะทุกคนในสัตว์เชื่อเยอะเกินไปแล้วดื้อ จะต่อไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนถามว่าผมอยู่เพชรก่อนผมแค่ผมแค่จะลองเช็คนะครับว่าเป็นเพชรทิพย์หรือเปล่านะแต่ไม่ใช่เพชรทิพย์นะผมลองมาแล้วเฮียจัดไปต่อขึ้นเวลหก เฮ้ยเวลเจ็ดอีกหกร้อยจัดไปยาวๆทุกคนหกร้อยผมช่วยผมจำด้วยนะทุกคนไปเลยละกันอีกหกร้อยเพชร ตอนนี้กดไป สองพัน กว่าเพชรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนเนี้ยมีเท่าไหร่ขาดประมาณหกร้อยชิ้นใช่ไหมทุกคนอีกโอ้ยครึ่งหนึ่งเลยเชี่ยอีกยาวๆไอสัตว์ไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆ คุณทุกคนมาดูก่อนว่าตอนเนี้ยมีเท่าไหร่แล้วไปคิดจัดไปยาวๆอุ้ยขาดอีกแค่เก้าชิ้นไปจัดไปทุกคนเอาสักห้ากล่องพอแล้วเอ้ยเอาสักสามกล่องพอแล้วห้าชิ้นใช่ไหมเอ้ยเก้าชิ้นใช่ไหมเก้าชิ้นอีกสามกล่องพอแล้วน่าจะคุ้มโย โอเคโอ้โหเหลือ หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่วะทุกคนโอ้ยอัพ ได้ได้เลยเว้ยเจ็ด จาก Free Fire ได้ไม่เคยได้ได้จากน้องโอ้ย ต้องกลับมาถวายบังคมกลาเทศ เดี๋ยวผมกดไซส์ก่อนละกันเดี๋ยวลองก่อนว่าเป็นท่าทิพย์หรือเปล่า ทุกคนไอ้สัตว์ตึงเกิน เกินโอ้ยเฮ้ยผมใช้เพชรไปทั้งหมดประมาณเกือบหนึ่งหมื่นเพชรนะครับที่อัพถึงเลเวลเจ็ดไอ้ เกินโอ้โหทุกคนคือน้องคนเนี้ยเขามาเล่นใน stream ผมประมาณได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็มาเล่นด้วยกันเนี่ยแล้วผมก็เห็นแบบน้องเขาแบบมีขั้นเยอะมากก็เลยสงสัยก็เลยเล่นด้วยกันบ่อยๆคือแบบน้องเขาเป็นนักแข่งแล้วแบบมีเพชรติดดีเป็นแสนแสน ซาบซึ้งมาคุณใจว่ะทุกคนทุกคนก็เอาง่ายๆตอนนี้เพชรมันมีเยอะแต่ผมก็ไม่ได้จะใช้มันฟุ่มเฟือยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยเดี๋ยวจบกันไปก่อนนะคุณคนอยากให้ผมทำคลิปอะไร request คอมเมนต์มาเลยนะครับโอเคก็ก่อนไปอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับจุ๊บๆ